สาวกเลโก้ถูกใจสิ่งนี้ มามีพาเด็กๆไปเที่ยวที่ Lego Discovery Centre Hong Kong ที่ย่านจิมซาจุ่ย ตึก K11 MUSEA ภายในเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะ ใช้เวลาที่นี่ได้นานถึง 2-3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว โซนแรกเป็นมินิแลนด์ เมืองจำลองฮ่องกงและแลนด์มาร์คต่างๆ เขามีสนามแข่งม้าจำลองด้วยนะ เด็กๆเดินดูกันเพลินเลยค่ะ ที่นี่เขามีเครื่องเล่นถึง 2 เครื่อง คือ Kingdom Quest นั่งรถม้ายิงเลเซอร์เก็บคะแนน กับ Merlin Apprentice กับเรือเหาะปั่น ยิ่งปั่นแรงยิ่งบินสูง เล่นกี่รอบก็ได้ไม่จำกัดเลย โรงหนัง 4D เขาก็มีให้ดู อย่าลืมเช็คเวลาจะได้ไม่พลาดนะ Creative Workshop พี่เขาจะมีแผ่นเลโก้ให้ต่อเอง จะทำตามแบบหรือจะคิดเองก็ได้ เสร็จแล้วพี่เขาจะเอาไปแปะไว้โชว์ที่บอร์ด นั่งทำกันเพลินเลย นอกจากนี้เขายังมีโซนเล่นต่างๆ มากมาย มีพื้นที่วิ่งเล่นและมีเลโก้ให้ต่อเพลินๆเลยด้วย แนะนำให้ซื้อตั๋วมาล่วงหน้าเพราะว่าใส่โค้ดแล้วได้ราคาถูกกว่า เขาเปิดทุกวันจนถึง 1 ทุ่ม แล้วพาเด็กๆไปเล่นเลโก้กันค่ะ